สวัสดีครับ สาระพันคลิปวงจรไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์เรามาต่อวงจรไฟสัญญาณอีก อ่าอย่างไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ คลิปที่แล้วเป็นไฟเบรกนะครับ อ่าอันนี้เป็นแตรสัญญาณเสียงนะครับ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางนะครับ กดแตรเรียกเพื่อนนะครับ กดเสียงสัญญาณเสียงนะครับ ก็ จากคลิปที่แล้วก็ไฟคร่าวๆนะครับ ไฟจากเครื่องยนต์ผลิตขึ้นมาผ่านแผ่นชาร์จแปลงเสร็จสับ ออกมาเป็นแดงนะครับยามาฮ่าฟินนะครับ ก็ไปชาร์จลงแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์สิบห้าแอมป์ชาร์จลงแบตเตอรี่ จุดรวมที่แผ่นชาร์จจุดเดียวกันนะครับ เส้นหนึ่งก็ สีแดง ก็มาที่สวิตช์กุญแจนะครับ มาที่สวิตช์กุญแจเปลี่ยนสีนะครับ เมื่อเปิดกุญแจเปลี่ยนเป็นน้ำตาล ก็จะมาผ่านฟิวรองนะครับ สองตัวตัวหนึ่งไปไฟหน้านะครับ ตัวนี้มาไฟสัญญาณนะครับ ผ่านฟิวจุดเจ็ดจุดห้าแอมป์ มา ออกจากฟิว เจ็ดจุดห้า แอมป์มาจุดรวมสายสายนี้เป็นไปไฟเบรกอย่างคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้มาผมก็วาดแตรนี่ครับ แตรให้เข้าใจว่าเป็นแตรนะครับ อันนี้สวิตช์แฮนด์ข้างซ้าย นะครับ สีน้ำตาลเข้าไปที่แตรนะครับ ออกน้ำตาลนะครับ แสดงว่าแตรนี่ เข้าน้ำตาลออกน้ำตาล ติดตั้งอยู่แถวแถว ใต้คอนโซลหน้ารถนะครับ จากน้ำตาลที่ออกจากแตรตัวนี้ไปที่สวิตช์กดแตรนะครับ สวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับ เมื่อกดแตรนะครับ ก็จะต่อลงกราวดำนะครับ สายสีดำ นะครับ ลงกราวรวมกัน เอาไปรวมกันลงกราวนะโครงรถนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ อี ซี ยู นะครับ อันนี้คือสีสายไฟแล้วก็วงจรของแตรแตรของรถรุ่นนี้นะครับ มีแค่นี้ง่ายๆนะครับ ถ้าแตรไม่ดังล่ะ ถ้าฟิวขาดนะครับ สมมติว่าฟิวขาดเนี่ย ไฟเลี้ยวมันก็ไฟเบรกก็ไม่ติด ไฟเลี้ยวก็ไม่ติด ฟิวเจ็ดจุดห้าแอมป์ตัวนี้นะครับ แตรก็ไม่ดังนะครับ ก็ เริ่มต้นไปตรวจสอบฟิวนะครับฟิวขาด แล้วก็หาสาเหตุฟิวขาดเพราะอะไรนะครับ ถ้าสายสีน้ำตาลเป็นแผลเมื่อไหร่นะครับ หนูกัด มีแผลโดนโครงรถนะครับฟิวจะขาดทันทีนะครับ ใส่กี่ตัวกี่ตัวก็ขาดนะครับ ตัวนี้ เป็นธรรมดานะครับถ้ามีเกิดการลัดวงจรของสายสีน้ำตาลนะครับ จุดไหนก็แล้วแต่นะครับในตัวรถ ฟิวก็จะตัดนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อ เจอฟิวขาดเราใส่แล้วมันไม่ขาดก็ฟิวมันหมดอายุนะครับ แต่ใส่กี่ตัวกี่ตัวก็ขาดก็ต้องหาสาเหตุนะครับ ทีนี้ แต่ ไม่ดังอีกก็คือ ตรวจสอบสวิตช์กดแตรนะครับต้องมีการฉีดน้ำมันครอบจักรวาลมั่งถ้าหากว่า พื้นที่บางพื้นที่ติดทะเลนะครับใกล้ทะเล เป็นตะกันสวิตช์นี่เป็น ขนาดใช้ทุกวันนะครับก็ยังมีโอกาสนะครับกด กดก็กดได้แต่ว่ามันหน้าสัมผัสมันไม่ได้นะครับก็ฉีดน้ำมัน แล้วกดย้ำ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 นะครับ เพื่อจะกัดหน้าคอนแทค อันนี้ก็เคยเจอนะครับ เมื่อมันลงกราวไม่ได้แต่มันก็ไม่ครบวงจรนะครับก็ไม่ดังนะครับ ก็คือก่อนที่จะลงกราวเขาก็เอาสวิตช์ตัวนี้มาคั่นไว้เฉยๆสวิตช์กดแตรนะครับกดปุ๊บมันก็ต่อลงกราวสีดำนั่นเองนะครับครบวงจร ขดลวดในแตรก็เกิด การสั่นสะเทือนนะครับเกิดสนามแม่เหล็ก ก็เปล่งเสียงออกมานั่นเองนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับทีนี้ วัยรุ่นนะครับอยากจะติดแตรเพื่อ แซวสาวหน่อยนะครับไปเจอแตรในตลาดนัดแตรหอยโข่งเสียงดัง นะครับผมก็เขียนวงจรเผื่อไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีคอมเมนต์ถามเข้ามาอีกนะครับ อ่าก็เคยลงไปในคลิปหลายคลิปนะครับ อันนี้ ถ้าอยากจะลองติดตั้งแตรนะครับ แตรหอยโข่งดังๆนะครับซื้อมาบางทีมันมีตัวเดียวนะครับ แพ็คหนึ่งมีตัวเดียวร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทอะไรอย่างนี้นะครับ ติดมาแล้ว อ่าซื้อมาแล้ว อันนี้วาดเผื่อไปเลยสองตัวเลยนะครับ ถ้าตัวเดียวก็ อันนี้มันต่อขนานกันนะครับตัวเดียวก็เอาออกไปตัวหนึ่ง เท่านั้นเองนะครับ อันนี้มันเมื่อซื้อแตรตามตลาดมานะครับท้องตลาด ก็ จำเป็นจะต้องใส่รีเลย์นะครับ เพราะว่าเสียงดังมันเสียงดังแล้วมันก็กิน กระแสเยอะนะครับ สวิตช์แฮนด์ตัวเดิมนี่รับไม่ได้นะครับสายมันเล็กสวิตช์มันเล็กเดี๋ยวสวิตช์ไหม้นะครับ ก็เลยต้อง ใช้สวิตช์ตัวนี้ สวิตช์เดิมนะครับมาควบคุมรีเลย์นะครับ แล้วก็ส่งไฟไปที่หอยโข่งลงกราวนะครับดูวงจรมันเป็นยังไงอ่าดูตัวรีเลย์ก่อนนะครับ รีเลย์ในท้องตลาดก็ตัวอย่างนี้นะครับ หรือมีหลาย ยี่ห้อหลายราคานะครับ ตัวนี้ไม่กี่บาท ยี่สิบบาท สามสิบบาทนะครับ สัญลักษณ์มันก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ข้าง ข้างตัวนะครับ มีวงจรนะครับ มีวงจร อ่าดูนะครับ วงจรทำงานยังไง อ่าดูด้านนี้ อ่า เลขที่เลขสามสิบทำไมไม่ใส่เลขหนึ่งเลขสองอันนี้ไม่เข้าใจนะครับ มีสามสิบ แปดสิบเจ็ด แปดสิบห้า แปดสิบหก ดูนะครับแปดสิบห้ากับแปดสิบหกนะมันจะสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ สัญลักษณ์ ทำให้สามสิบเนี่ยข้ามไปแปดสิบเจ็ดได้นะครับนี่นี่นะครับ อ่าแปดสิบห้า แปดสิบหก อ่าเป็นสนามแม่เหล็ก สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ปล่อยไฟเข้ามานี่เข้าแปดสิบหกก็ได้ เข้าแปดสิบห้าก็ได้นะครับ แล้วออกไปลงกราวข้างหนึ่ง นะครับ ก็จะทำไฟทำให้ไฟที่มารออยู่สามสิบข้ามไปแปดสิบเจ็ดหรือมารอที่แปดสิบเจ็ดข้ามมาสามสิบ อ่าด้านนี้มันก็จะมีขา อ่า ผมไปเก็บรีเลย์เก่ามาให้ดูนะครับ สนิมเคลอะเลยนะครับนี่นะครับตะกันเป็นสนิมเป็นแบบนี้ ด้านนี้จะมีขาบอกเอ่อสามสิบขาไหนแปดสิบห้าขาไหนแปดสิบหกขาไหนมันจะมีบอกนะครับ มันตัวเล็กเอามือลูบดู อ่ามันจะมีขาบอกเอ่อตัวเลขบอกขาอยู่นะครับง่ายๆนะครับดูสิเจอไหม แน่ครับลางๆเห็นไหมครับ อ่ามีตัวเลขอยู่นะครับนี่นี่นี่ ทำให้เราต่อถูกขานะครับอ่าถ้าจะให้ดีต้อง อ่าซื้อแจ็คทองเหลืองมาเสียบนะครับ อ่าไม่มีอย่าเอาไปพันไว้เฉยๆนะครับต้องบัตรกรีบัตรกรีก็ได้นะครับบัตรกรีใส่เลย อ่า เข้าใจนะครับรีเลย์นะตัวนี้ตัวติดตั้งยึดห้อย cable tie ง่ายๆตรงไหนก็ได้นะครับ ต่อยังไง สายไฟที่บ้านไม่รู้สายอะไรสายเดียวกันสีเดียวกันก็ได้นะครับขอให้ตัวเองเข้าใจนะครับ เราก็จะเดินสายไฟไปรอเลยนะครับต่อจากแบตเตอรี่เดิมของรถนะครับ เดินเสร็จแล้วก็ซ่อนสายหน่อยนะครับอย่าให้มันช็อตลงโคลงนะครับ ไปเข้ารีเลย์ เข้ารีเลย์ขาสามสิบนะครับ อ่าตามวงจรนี้นะครับ นี่เข้าขาสามสิบ ให้มันออกแปดสิบเจ็ดนะครับ อ้าวแปดสิบเจ็ดนี่ออกนี่นะครับ อ่าต่อไปที่แตรหอยโข่งเลย ขาไหนก็ได้นะครับหอยโข่ง อีกขาหนึ่งของหอยโข่งก็ต่อลงกราว อ่าถ้าสองตัวก็ต่อขนานกันแบบนี้นะครับต่อลงกราวรอไว้เลยนะครับอันนี้คือต่อรอติดตั้งหาที่ติดตั้งหลบหลบ อันนี้ ทีนี้ส่วนของควบคุมนะครับ ก็ สวิตช์เดิมนะครับสวิตช์เดิมอันนี้สวิตช์กดแตรเดิมนะครับ ออกจากสวิตช์เดิมเนี่ยนะครับสวิตช์เดิม อ่าเราก็ถอด ไฟมาจากแบตเตอรี่เดิมๆมันก็ผ่านกุญแจออกถ้าเป็นรุ่นฟินนี่ก็จะออกเป็นน้ำตาลใช่ไหมครับ อ่าก็ อ่า ของเดิมมันต่อไว้แล้วนะครับเราก็เอาสายออกจากสวิตช์ที่สวิตช์เดิมมันต่อลง ground แล้วก็ ไม่ให้มันลง ground นะครับ อ่าที่ออกจาก สวิตช์กดแตรเนี่ยสวิตช์เห็นข้างซ้ายนะครับ อ่าตามวงจรเดิมนี่ มันต่อลง ground ใช่ไหมครับ เราก็ ย้ายมันตรงนี้จุดเดียวเองนะครับ จากสวิตช์กดแตรก็เอามาเข้ารีเลย์ขา ขาแปดสิบ นี่นะครับ เอามาเข้าแปดสิบห้านะครับก็ได้แปดสิบหกก็ได้ ถ้าเข้าแปดสิบห้า แปดสิบหกก็ จะต้องต่อมาเข้า อ่า เข้าแปดสิบห้านะครับสมมติว่าเข้าแปดสิบห้าขาออกนี่ตัวนี้แปดสิบหกนะครับก็ต่อลงกราว ครบวงจรรีเลย์ทำงานนะครับอ่าดูนะครับเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟวิ่งมาสวิตช์กดแตร กดแตรปุ๊บ ไฟวิ่งเข้าไปในขดลวดในรีเลย์ตัวนี้นะครับ อ่า ออกเข้าแปดสิบห้าออกแปดสิบหกลงกราวครบวงจรดังแก๊กก็คือดูดหน้า contact เนี่ยไฟที่มาต่อต่อรอไว้แล้วเนี่ยนะครับ ทำให้สวิตช์ รีเลย์นะครับสวิตช์ไฟฟ้าตัวนี้ ต่อถึงกันแล้วก็ไฟก็จะวิ่งไปที่หอยโข่งครบวงจรลงกราวหอยโข่งดังนั่นเองนะครับ น่าจะพอเข้าใจนะครับพูดไปพูดมาเดี๋ยวก็สับสนนะครับ สำหรับ วงจรแตรนะครับไฟสัญญาณแตรก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ อขอบคุณ Super Thanks อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะคลิป ดี แอล เก้าสิบ Honda ดี แอล เก้าสิบ นะครับ พบกันใหม่ไฟสัญญาณ วงจรหน้านะครับ ถ้าเข้าใจวงจรแล้วมันก็ง่ายนะครับการแก้ปัญหานะครับ วงจรหน้าก็เป็นที่เหลือก็หลายวงจรนะครับสัญญาณไฟเลี้ยวเกวัดน้ำมัน มีอะไรอีกนะครับก็จะไล่ให้หมดนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ